423คน
ค่ะ สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพนะคะ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลพระราชทานระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประวัติการศึกษา ดิฉันชื่อ นางสาวกมลชนกทองชัย เป็นธิดาของนายอมฤตทองชัย และนางสุพิดาทองชัย ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 1/42 ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2539 ค่ะ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนเทศบาล 6 วัดเมืองยะลาค่ะ จบการศึกษาระดับมัธยม ระดับประถมศึกษา ที่โรงเรียนเทศบาล 1 เองเสียงสามัคคีค่ะ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเทศบาล 1 เองเสียงสามัคคีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนพณิชยการหัวหิน ในสาขาการบัญชี ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ค่ะ คุณลักษณะพื้นฐาน 1. ด้านการศึกษาเล่าเรียน มีความรู้มีทักษะพื้นฐานตามระดับการศึกษา ดิฉันมีผลการเรียนอยู่ในระดับดีและระดับดีเยี่ยมค่ะ โดยผลการเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 อยู่ในระดับเกรดเฉลี่ย 3.55 ค่ะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 อยู่ในระดับ 3.65 ค่ะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 อยู่ในระดับ 4.00 ค่ะ 2. มีความสามารถ 1 2. มีความสามารถในการคิดและแก้ไขปัญหาได้ดี ดิฉันสามารถ คิดและแก้ไขปัญหาได้ดีค่ะ อาทิเช่น การทำโครงการทำให้เราได้คิดริเริ่มการทำโครงการขึ้นมา แล้วก็พบปัญหาอุปสรรคต่างๆ จึงทำให้เรามีการแก้ไข ปัญหาและต่างๆได้ค่ะ อาทิเช่น โครงการธนาคารขยะค่ะ เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้น เพื่อใช้ตามหลักสูตรการเรียนการสอนค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกคนของโรงเรียน ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 จะต้องมีโครงการค่ะก่อนจบทุกคน เป็นโครงการกลุ่มที่ทำ3คนค่ะ เป็นโครงการที่เราบริการรับฝากขยะภายในโรงเรียน ช่วยลดปริมาณขยะภายในโรงเรียนทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น และสามารถสร้างรายได้ให้กับห้องเรียนแต่ละห้องค่ะ 3. มีความขยันหมั่นเพียรใฝ่รู้ใฝ่เรียน ดิฉันมีความขยันหมั่นเพียรใฝ่รู้ใฝ่เรียนหาความรู้อย่างสม่ำเสมอค่ะ จึงทำให้ดิฉันมีผลสัมฤทธิ์อยู่ใน การเรียนอยู่ในระดับดีและดีเยี่ยมค่ะ เกรดเฉลี่ยสะสมอยู่ที่ระดับ 3.77 ค่ะ คุณลักษณะพื้นฐานด้านที่ 2 ด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน 1. สามารถตัดสินใจสร้างงานและวางแผนงาน ทำการทำงานได้ คือการวางแผนการทำโครงการธนาคารขยะค่ะ มีการเขียนแผนการทำโครงการ แล้วก็พิมพ์โครงการแล้วก็เสนออาจารย์ค่ะ คอยอาจารย์อนุมัติ แล้วก็ปฏิบัติทำโครงการได้ค่ะ โครงการตัวนี้จะมีการดำเนินอยู่ จะมีการดำเนินการอยู่ในโรงเรียนโดยการบริการรับฝากขยะค่ะ และเรามีการให้ความรู้อบรมน้องๆโรงเรียนใกล้เคียงค่ะ เป็นชื่อโครงการธนาคาร เป็นชื่อโครงการขยะเงินขยะทองค่ะ โดยการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโครงการธนาคารขยะค่ะ ว่าน้องๆแต่ละคน ถ้าอยากจัดตั้งโครงการขึ้นมาตัวนี้ต้องมีอะไรบ้าง ต้องปฏิบัติอย่างไรมีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ และมีน้องจากผลการ ไปอบรมน้องๆก็มีน้องๆสนใจ แล้วก็มาถามโครงการ แล้วก็นำโครงการไปปฏิบัติธรรมค่ะ 2. สามารถทำงานเป็นกลุ่มและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ดิฉันสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและนำมาพัฒนา ผลงานและนำไปปฏิบัติใช้ค่ะ อาทิเช่น งานกลุ่มก็มีการอบรมน้องๆในโครงการขยะเงินขยะทอง และการจัดทำโครงการธนาคารขยะค่ะ และเข้าร่วมการนำเสนองาน ในโครงการสถานศึกษา รั้วม่วงการขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษารั้วม่วงขาวค่ะ 3. สามารถนำทรัพยากรสารสนเทศและเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิเช่น การทำแผนพับในการอบรมน้องๆในเกี่ยวกับโครงการขยะเงินขยะทอง และโครงการธนาคารขยะ และการทำการนำเสนอหรือ PowerPoint ในการนำเสนอการอบรมเพื่อให้น้องๆเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นและเข้าใจได้ยิ่งขึ้นค่ะ 3. การนำทรัพยากรข้อมูลสารสนเทศและ ขออภัยค่ะ ด้านที่ 3 ด้านสุขภาพอนามัย ดิฉันมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครบถ้วนค่ะ โดยได้รับการตรวจสุขภาพจากโรงเรียนเป็นประจำทุกปี ผลการตรวจร่างกายออกมาอยู่ในระดับปกติค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไม่มีโรคภัยต่างๆนะคะ 2. มีสุขภาพจิตที่ดีคือดิฉันเป็นผู้ที่มี นิสัยร่าเริงแจ่มใสยิ้มแย้มค่ะชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะเป็นมิตรต่อผู้อื่นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ 3. ได้มีสุขนิสัยที่ดีและเป็นผู้ห่างไกลยาเสพติดได้เข้ารับการอบรมจากโครงการเฝ้าระวังห่างไกลยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติค่ะ และได้มีการเป็นนักกีฬาได้แข่งขันกีฬาอาทิเช่นกีฬาเปตองกีฬาหมากฮอสกีฬาและแบดมินตันค่ะและวอลเลย์บอลได้รับรางวัลต่างๆมากมายค่ะ คุณลักษณะพื้นฐานด้านที่ 4 ด้านความประพฤติคุณธรรมจริยธรรมที่สำคัญ 1. มีความซื่อสัตย์มีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบดิฉันเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ค่ะไม่ ทุจริตค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนทุกอย่างค่ะแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนครบถ้วนค่ะ 2. ด้านความกตัญญูกตเวทีเสียสละและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดิฉันมีความเสียสละและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะโดยความกตัญญูที่แสดงถึงคือการแสดงความกตัญญูต่อมารดาค่ะทุกเช้าเวลาตี 5ดิฉันจะตื่นจากบ้านและไปช่วยมารดาซื้อของที่ตลาดค่ะแล้วก็ไปเตรียมของแล้วก็ทำอาหารสำหรับขายอาหารให้กับนักเรียนนักศึกษาค่ะ พอเวลาพักเที่ยงดิฉันก็จะมาช่วยมารดาขายของและช่วยล้างของเก็บของค่ะ ตอนเย็นเลิกเรียนดิฉันจะช่วยมารดาเตรียมอาหารสำหรับไว้ขายวันรุ่งขึ้นค่ะแล้วก็ทำงานบ้านต่างๆค่ะ คุณ ข้อ 3 รู้จักประหยัดอดออมและใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าดิฉันรู้จักใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าสามารถนำสิ่งของที่ ไม่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆได้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ค่ะเป็นการช่วย รักษามลภาวะที่ดีรักษาสิ่งแวดล้อมและสามารถทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยค่ะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแต่ละวันว่า รับเงินมาเท่าไหร่จ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วก็ออมเงินเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีการประดิษฐ์ชุดรีไซเคิลในงานกีฬาสีโรงเรียนนะคะเพื่อเข้าร่วมการประกวดค่ะ 4. มีความเป็นประชาธิปไตยและ มีความภาวะผู้นำ ความเป็นประชาธิปไตยคือโรงเรียนของดิฉันมีการคัดเลือกประธานนักเรียนนักศึกษาเป็นประจำทุกปีดิฉันได้เข้าร่วมการเลือกตั้งประธานนักเรียนนักศึกษาเป็นประจำทุกปีค่ะ ภาวะความเป็นผู้นำ โครงการอาทิเช่น การเป็นผู้นำในการนำร้องเพลงชาติ สวดมนต์หน้าเสาธงค่ะ การเป็นผู้นำในการกล่าวนำสมาธิค่ะ การเป็นผู้นำในการกล่าวเป็นพุทธมามกะในงานต่างๆค่ะ การเป็นผู้นำในการถวายพานพุ่มในงานวัน พ่อและวันแม่ค่ะ 5. ความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดิฉันมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นอย่างดีค่ะ โดยการเข้าร่วมโครงการโดยการเข้าร่วมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถค่ะ และมีการถวายพานพุ่มต่างๆในงานพิธีวันพ่อและวันแม่ค่ะ มีการจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะ 5. คุณลักษณะพื้นฐานด้านที่ 5 การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 1 การใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ดิฉันสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม อาทิเช่นผลงานที่ได้คือ การกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง 60 พรรษามหาราช พระองค์ทรงเปลืองปราชญ์ศาสตร์และศิลป์ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองในการแข่งขันทักษะวิชาชีพค่ะ ที่ e-tech จังหวัดชลบุรีค่ะ 2. มีความภาคภูมิใจในการเป็นไทย ดิฉันมีความภาคภูมิใจในการเป็นคนไทย และหวงแหนรักษาความเป็นไทย โดยการเข้าร่วมการแสดงชุดข้าวไทยสู่อาเซียนในงานกีฬาสีโรงเรียน และการแสดงรำไทยและเซิ้งกระติ๊บในงานวิชาการโรงเรียนค่ะ 3. มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงานและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่อย่างยั่งยืน การอนุรักษ์ธรรมชาติดิฉันทำโดยการจัดตั้งโครงการธนาคารขยะขึ้นมา เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ ช่วยลดปริมาณขยะ และก็สามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะ การอนุรักษ์พลังงานก็ อาทิเช่น การรณรงค์ให้เพื่อนๆอนุรักษ์พลังงานภายในโรงเรียน การ ที่ให้เปิดแอร์อยู่ที่ 25 องศา เมื่อเวลาพักเที่ยงก็ให้ปิดแอร์ แล้วก็ลงไปข้างล่าง เมื่อมีคาบเรียนก็ให้ขึ้นมาเปิดใหม่ค่ะ หากอากาศหนาว เราก็ไม่ควรเปิดแอร์ ควรใช้พัดลมแทนค่ะ กิจกรรมและผลงานดีเด่น 1 คือการทำโครงการธนาคารขยะค่ะ 2 คือการอบรมความรู้ให้กับน้องๆในโรงเรียนใกล้เคียงในโครงการขยะเงินขยะทองค่ะ 3 คือการได้เป็นตัวแทนในการไปแข่งขันต่างๆค่ะ อาทิเช่นการแข่งขันการกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ 4 คือ การเป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาในการ กล่าวนำเคารพธงชาติ สวดมนต์หน้าเสาธง และการนำทำสมาธิค่ะ ค่ะดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็นวิดีโอของอาจารย์ประจำชั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวปัทมาคุณดีนะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนางสาวกมลชนกทองชัยนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยในปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 นะคะ สาขาวิชาการบัญชี ถ้าพูดถึงอุปนิสัยนะคะของนางสาวกมลชนกนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่มีอุปนิสัยนะคะ ซึ่งมีน้ำใจนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อเพื่อนหรือว่าต่อคุณครูทุกคนในโรงเรียนนะคะ ส่วนทางด้านความประพฤตินะคะ นักเรียนก็มีความประพฤติที่เรียบร้อยนะคะ มีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีลักษณะของความกล้าแสดงออกนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในชั้นเรียนนะคะ ในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ ส่วนในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะคะ นักเรียนเนี่ยก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระนะคะ ทางบ้านอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดเตรียมอาหารนะคะ เพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยมาจำหน่ายนะคะ ในโรงอาหารของโรงเรียนนะคะ รวมถึงประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยเป็นลูกที่ดีนะคะของคุณแม่ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านผลการเรียนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับดีมากนะคะ ก็คือเด็กเนี่ยเขาก็มีผลการเรียนอยู่ในเกรดเฉลี่ยก็คือ 4.00 นะคะ ในปี 2556 ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเขาก็ได้รับรางวัลก็คือวุฒิบัตรเรียนดีนะคะ แล้วก็จะมีได้รับทุนทางด้านการศึกษาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็มีการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการประกวดนะคะ ประกวดเกี่ยวกับการพูดสุนทรพจน์นะคะ การร้องเพลงในวันวิชาการนะคะ รวมถึงเป็นตัวแทนของนักเรียนสาขาการบัญชีเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางการบัญชีนะคะ นอกเหนือจากการประกวดแข่งขันแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยก็มีการเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆที่ช่วยเหลือทางด้านสังคมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการรณรงค์เกี่ยวกับการสวมหมวกกันน็อกนะคะ ภายในโรงเรียนพาณิชยการหัวหินนะคะ แล้วก็มีการไปให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับโครงการต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับน้องๆนะคะเด็กๆของอำเภอเมืองหัวหินอีกกิจกรรมหนึ่งที่เด็กเขาทำภายในโรงเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะก็คือโครงการธนาคารขยะซึ่งคุณครูเห็นว่าเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนในโรงเรียนพาณิชยการหัวหินนะคะแล้วก็ครูคิดว่าเรียนเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมสำหรับการที่จะเป็นนักเรียนพระราชทานในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบ